ต่อ ไปนะพอ ไปฟันต้นกล้วยเขามั่งอะไรมั่ง
อืม ที่ ที่ขังเนี่ยเพราะว่าอะไร
เราไม่อยากออกไปข้างนอก เขาไปแล้วเขาเรียกเขาอยากจะกลับ
อืม เรียกไม่กลับ เราไปทำลายของคนอื่นไหม
ก็ต้นไม้ต้นไม้เขาก็ดึงถอนเถินอะไรของเขา
ก็ก่อเรื่อง
ไปฟันต้นกล้วยเขามั่งอะไรมั่ง
อืม ที่ ที่ขังเนี่ยเพราะว่าอะไร
เราไม่อยากออกไปข้างนอก เขาไปแล้วเขาเรียกเขาอยากจะกลับ
อืม เรียกไม่กลับ เราไปทำลายของคนอื่นไหม
ก็ต้นไม้ต้นไม้เขาก็ดึงถอนเถินอะไรของเขา
ก็ก่อเรื่อง เราไม่ได้ส่งเขาเรียน
ไม่อะไรเลยฮะไม่ได้ส่งมาตั้งนานแล้ว
ฮะ เพราะอะไรอ่ะ
ก็เขาก็สภาพเขาอย่างเงี้ย
เขาไม่รับ
ไม่รับ โอ้โหถ้าถ้าอารมณ์นั่นๆแล้ว บีบคอสิ
หืม
บีบคอ
บีบคอเรา
ทั้งแม่มันนั่นนั่นมากก็ไม่ได้บีบแม่มันนะ
อารมณ์ร้าย
ไม่ได้ละ
เดี๋ยวเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะเรื่องเครื่องไฟฟ้าเนาะก็เดี๋ยวจะระดมทุนลูกศิษย์เอาไว้แช่
อืม
เพราะว่าพอดีมีทางวัดเขาท่าพระเนาะให้อาหารเย็นทุกวันก็ได้เอาไว้แช่ได้อะไรได้ ก็
อืม
เรื่องข้าวสารก็เดี๋ยวจะมอบให้ทุกเดือน
อืมค่ะ
สาธุ
นะเดี๋ยว
สาธุค่ะ
จะให้ทุกเดือนนะครับ
ท่านจะ